กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีระบบเซลล์แสงอาทิตย์มาประยุกต์ใช้งานภายในบ้านเรือน เพื่อต้องการที่จะใช้แสงอาทิตย์มาผลิตเป็นกระแสไฟใช้งานภายในบ้าน หลักการทำงานของระบบเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับอาคาร สามารถเป็นทั้งระบบเซลล์แสงอาทิตย์แบบเชื่อมต่อระบบจำหน่ายไฟฟ้าในสภาวะปกติ และเป็นระบบเซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระเมื่อไฟฟ้าจากระบบจำหน่ายไฟฟ้าดับ
ตรงนี้นะฮะเป็นแบบจำลองสำหรับระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระนะครับหรือว่า PV Standalone System นะฮะ ซึ่งความหมายก็คือเป็นระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ที่ไม่มีการเชื่อมต่อกับระบบสายส่งของการไฟฟ้านะครับ จะมาแนะนำระบบคร่าวๆนะครับ ส่วนประกอบเริ่มที่ส่วนประกอบของระบบนะฮะส่วนแรกนะครับก็จะประกอบด้วยแผงเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ มีหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟฟ้าได้ก็เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ส่วนที่2ก็คือตัวนี้เป็น charger inverter ก็คือตัวประจุ กระแสไฟฟ้าแล้วก็เป็นตัวแปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะฮะตัวที่3ก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับก็คือตัวที่จะ กักเก็บพลังงานที่ได้จากเซลล์แสงอาทิตย์นะฮะทีนี้หลักการทำงานของมันนะฮะ ก็เริ่มจาก แผงเซลล์เนี่ย เมื่อได้รับแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะส่งพลังงานซึ่งเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง มายังตัว charger นะครับ charger ก็จะทำหน้าที่ประจุ กระแสไฟฟ้าที่ได้เนี่ยลงไปที่แบตเตอรี่นะครับในขณะเดียวกันนะฮะ เมื่อเราเปิดโหลดไฟฟ้าแล้วเนี่ย ก็จะโหลดทางไฟฟ้าเนี่ยก็จะดึงกระแสไฟฟ้าจาก แบตเตอรี่ซึ่งผ่าน ตัว อินเวอร์เตอร์ซึ่งแปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับสุดท้ายก็มายังโหลด ใช้งานได้ทั่วไปนะครับอันนี้คือระบบ standalone แบบคร่าวๆ นะครับ
กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีระบบเซลล์แสงอาทิตย์ มาประยุกต์ใช้งานภายในบ้านเรือน เพื่อต้องการที่จะใช้แสงอาทิตย์มาผลิตเป็นกระแสไฟใช้งานภายในบ้าน หลักการทำงานของระบบเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับอาคาร สามารถเป็นทั้งระบบเซลล์แสงอาทิตย์แบบเชื่อมต่อระบบจำหน่ายไฟฟ้าในสภาวะปกติ และเป็นระบบเซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระเมื่อไฟฟ้าจากระบบจำหน่ายไฟฟ้าดับ